เพื่อนที่ใช้งาน True Push to Talk Gen 3 นะครับเขาบอกว่า
16:05 นาทีล็อกหน้าจอปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว
ปลดล็อกอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว
16:05 นาที Quick Step ค้นหาหน้าจอหลัก1จาก2
ใช้งานไปเรื่อยๆ แล้วเขาบอกว่าเขากดปุ่ม power เพื่อล็อกหน้าจอ ปรากฏว่า
ปิดหน้าจอเสียงเรียกเข้าแบบสั่น
ปิดหน้าจอเสียงเรียกเข้าแบบสั่นทำไมมีคำพูดเสียงเรียกเข้าแบบสั่น สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับผม
16:06 นาที
เขาบอกว่าถ้าล็อกหน้าจอแล้ว
ปิดหน้าจอเสียงเรียกเข้าแบบสั่น
จะมีเสียงเรียกเข้าแบบสั่นแบบนี้ เกิดขึ้นได้กับ Android หลายๆเวอร์ชันแต่ช่วงนี้เห็นเพื่อนๆไปใช้งาน True Push to Talk Gen 3 กันเยอะนะครับแล้วถ้าคุณไปเปิดโหมดนี้ก็คือเสียงเรียกเข้าแบบสั่นหรือเสียงเรียกเข้าแบบปิดเสียง เสียงของเวลาเราสนทนาใน True Push to Talk เราจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนครับผมเราจะต้องใช้โหมดส่งเสียงครับผมก็คือโหมดเปิดเสียงตามปกตินะครับ ดังนั้น คำถามนี้เลยตอบไป2โจทย์ไปเลยถ้าใครใช้ True Push to Talk อยู่แล้วคุณใช้เสียงเรียกเข้าแบบสั่นหรือเสียงเรียกเข้าแบบปิดเสียงเนี่ย คุณจะไม่สามารถสนทนาใน True Push to Talk ได้นะครับผม ดังนั้นมี2วิธีการ เดี๋ยวไปทำให้ดูว่า อีกโหมดหนึ่งคือโหมดอะไรปลดล็อก4 ปุ๊บ
16:06 นาทีเลื่อนเพื่อปลดล็อกหน้าจอปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว 16:07 นาที Quick Step ค้นหาหน้าจอหลัก1จาก2
ผมจะไป โหมดลัดนะโหมดลัด ปุ๊บ
สั้น
ตอน นี้เป็นโห
Quick Step สั้นปุ่มหน้าต่างตัวควบคุม
มดสั่นอยู่ ผมเปิดเป็นโหมดนี้
86สั้นปุ่ม
เดี๋ยวนะครับปุ๊บ
86ปิดเสียง
โหมดปิดเสียงอยู่คราวนี้ผมกดล็อกหน้าจอครับเขาจะบอกแบบนี้
ปิดหน้าจอเสียงเรียกเข้าแบบปิดเสียง
เนี่ยครับปิดหน้าจอเสียงได้เข้าแบบปิดเสียงขออภัยครับผมขยับเก้าอี้เนาะก็มีด้วยกัน2โหมดนี้ที่ไว้ใช้สำหรับเวลาเราไม่อยากมีการรบกวนใดๆแต่ถ้าอยากกลับมามีเสียงเรียกเข้าหรืออื่นใดมี2วิธีนะครับเอาเป็นวิธีพื้นฐานวิธีหลักกันก่อนเลยดีกว่านะครับปลดล็อกอุปกรณ์กันให้เรียบร้อยนะครับ
16:07 นาที
ปลดล็อก True Push to Talk มาให้เรียบร้อย
ล็อกหน้าจอปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว 16:07 นาที Quick Step ค้นหาหน้าจอหลัก1จาก 2 Gmail
เราหา Gmail เหรอไม่ใช่
Play Store
Play Store
เสียงของ Vocalizer
อันนี้ไม่ใช่
โทรศัพท์รายชื่อแอป Messenger เสียงของ Play Store การตั้งค่า
การตั้งค่าให้เจอคือพูดง่ายๆครับถ้าเราไปทางตรงเนี่ยคุณจะต้องหาการตั้งค่าให้เจอนะครับผมทางตรงเนี่ยมันอาจจะหายากเหมือนผมนิดนึงหาการตั้งค่าของเครื่องให้เจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปึ๊บ
การตั้งค่าการตั้งค่าการค้นหาแสดงรายการที่1ถึง7จาก17
แล้ วก็ปัดขวาไปเรื่อยๆจนเจอคำว่า Profile เสียง Profile เสียงนะครับหรือ Profile เสียงปัดขวาไป
ปิดเสียงโทรศัพท์เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต
อ้าวอันนี้
Wi-Fi อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อบลูทูธ
เนี่ยเขาบอกเลย
เครือข่ายและปิดเสียงโทรศัพท์อยู่1จาก17
เนี่ยปิดเสียงโทรศัพท์อยู่ข้างบนนี้เลยอ่ะจริงๆก็เข้าตรงนี้ได้เลยมะถ้าเข้าตรงนี้ได้เลยมันก็ง่ายนะ ถ้าใครใช้ True Push to Talk Gen 3 อยู่ ผมก็เพิ่งสังเกตว่าถ้าเราปิดเสียงอยู่เนี่ยเข้ามาในการตั้งค่าปุ๊บปัดขวามา
การตั้งค่าการค้นหาไม่อยู่ในรายการ
ต่อจากการตั้งค่าการค้นหาเนี่ยปัดขวาจะเจอ
อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อบลูทูธ
นี่ครับ
เครือข่ายและ
เดี๋ยวนะครับ
ปิดเสียงโทรศัพท์อยู่1จาก 17
ปิดเสียงโทรศัพท์อยู่ปัดมาจนเจอคำนี้ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
การตั้งค่าการค้นหาไม่อยู่ในรายการแสดงรายการที่1จาก 1ปิดเสียงโทรศัพท์อยู่สายเรียกเข้าและการแจ้งเตือนจะไม่ส่งเสียง
แล้วเราก็ปัดขวามา นี่ครับเขาบอกเลยว่าเสียงเรียกเข้าการแจ้งเตือนจะไม่ส่งเสียงปัดขวามา
เปิดเสียงปุ่ม
แล้วก็มีคำว่าเปิดเสียงครับเราก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้เปิดเสียงเลยปุ๊บ
อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อบลูทูธ2จาก16อยู่ในรายการ10 เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มือถือปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตฮอตสปอร์ต1จาก
ตอนนี้ ปุ๊บ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดปกติแล้ว แต่
อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อนำทาง
เดี๋ยวนะครับขออนุญาต
การตั้งค่าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต
เราไปโหมดปกติดีกว่า
Wi-Fi
เข้ามาที่การตั้งค่าของ True Push to Talk Gen 3แล้วโอ้โหอ่านยาวมาก
ปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตฮอตสปอร์ต 1 จาก 16อยู่ในรายการ16รายการแสดงรายการที่1ถึง 7จาก 16 อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อแอปและการแจ้งเตือนควบคุมอัจฉริยะ
ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอโปรไฟล์เสียง เนี่ย โอ้
แบตเตอรี่ 99 เปอร์การแสดงผล
ปัดขวามาเรื่อยๆ
ตั้งเวลาเปิดปิดแสดงเลือกปุ่มนำทางแยกช่วยเหลือฉุกเฉิน9 จากโปรไฟล์เสียงระดับเสียงสันปิดเสียง10จาก 16ช่วยโปรไฟล์เสียงระดับเสียงสันปิดเสียง10จาก16
ช่วยเหลือฉุกเฉินนี่เจอแล้ว ตัวนี้ นี่เข้าที่ตรงนี้เลยโปรไฟล์เสียงตัวนี้ปุ๊บปุ๊บ1นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้ามา
โปรไฟล์เสียงนำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ปัดไปจนเจอคำว่าทั่วไปแล้วตรงนั้นเป็นจุดหลักแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับปัดขวาไปเรื่อยๆจนเจอทั่วไป
โปรไฟล์เสียง ที่โล่งระดับเสียงดังสุดและสันไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
เลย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 
ที่โล่งไม่ได้เลือกไว้
เลย
สัน ไม่ได้เลือกไว้ปิดเสียงเลือกไว้ทั่วไป
ปัดซ้ายย้อนกลับมา เจอคำว่าทั่วไปแล้วให้ปัดขวามา
เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
เนี่ยที่เมื่อกี้เราไปกดเปิดเสียงเขาเลยมาเลือกตัวนี้นะครับเพราะถ้าเราไปอยู่ที่
ปิดเสียง 3จาก 9ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
เนี่ยปิดเสียงปุ๊บปัดขวามา เขาจะบอกว่าไม่ได้เลือกไว้แล้วถ้าอยู่ที่1นิ้วแตะ2ครั้งตรงนี้
เลือกไว้
เขาจะเลือกอยู่ต่อจากคำว่าปิดเสียงเนี่ยแสดงว่าเราไปใช้โหมดปิดเสียงหรือโหมดสั่นนะครับเพราะถ้าเราปัดขวาไปก็จะมี
สัน1จาก 9
สั่นแล้วเราก็ปัดขวามา
ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
ตรงเนี้ยสามารถมาเลือกโหมดปิดเสียงกับโหมดสั่นได้ตรงนี้ด้วยครับเราจะเจอคำว่าสั่นแล้วปัดขวามาเจอไม่ได้เลือกถ้าเรา1นิ้วแตะ2ครั้งเขาจะบอกว่า
เลือกไว้
เลือกไว้นะครับดังนั้นอยากกลับมาให้มีเสียงเหมือนเดิมไม่บอกว่าใช้โหมดเสียงแบบสั่นโหมดเสียงแบบปิดเสียงนะครับให้ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่คำว่าทั่วไปก่อน
สันไม่ได้เลือกปิดเสียงไม่ได้เลือกไว้ทั่วไป
พอเจอคำว่าทั่วไปแล้วปัดขวา1ครั้ง
ไม่ได้เลือกไว้ปุ่มตัวเลือก
เขาจะบอกว่าไม่ได้เลือกไว้ให้1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
เลือกไว้
ก็จะเจอคำว่าเลือกไว้นะครับคราวนี้โหมดเสียงของคุณก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมคราวนี้โฮมออกมาปุ๊บ
Quick Step การตั้งค่าไม่อยู่ในรายการ
กดล็อกหน้าจอ
ปิดหน้าจอ
ปึ๊บ ก็จะบอกว่าปิดหน้าจอเฉยๆแล้ว แล้วคราวนี้เข้าใช้งาน True Push to Talk ก็จะสามารถที่จะสื่อสารกับเพื่อนได้ตามปกตินะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปึ๊บ
16:11 นาที
ปลดล็อกอีกที
ล็อกหน้าจอปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว 16 นาที
สำห รับคนที่ต้องการแบบด่วนนะครับค่อนข้างคล่องใช้งาน Android และ True Push to Talk คล่อง เมื่อคุณปลดล็อกอุปกรณ์นะครับให้คุณกดปุ่มเพิ่มเสียงหรือลดเสียงก็ได้อย่าเพิ่งกดนะกดปุ่มเพิ่มหรือลดเสียงก็ได้แล้วคราวนี้ รีบแตะทางด้านขวามือตรงกลางหน้าจอบนๆนิดนึงขวามือตรงกลางหน้าจอผมกดแถวๆประมาณปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยขวามือสุดของขอบหน้าจอนะผมกดปุ่มเพิ่มเสียงปุ๊บ
ทำให้ส่งเสียง Quick Step
เนี่ยแล้วก็แตะ
ทำให้ส่งเสียงปุ่มหน้าต่างตัว 29% เสียงเรียกแถบเลื่อน
นี่ผมเนี่ย หรือแตะ ไปที่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ถ้าเจอตรงนี้แถวนี้เมื่อไหร่ให้ปัดซ้ายหรือปัดขวาผมปัดซ้ายปุ๊บ
สื่อแตะเพื่อปิดเสียง
เนี่ย
53% 86% ทำให้ส่งเสียงปุ่ม
จนเจอคำว่าปิดเสียงหรือสั่นให้เคาะจนเขาบอกว่าทำให้ส่งเสียงเนี่ยผมเคาะไป เขาไม่พูดนะครับถ้าเราปัดซ้ายหรือปัดขวา
86% การเข้า
เขาก็จะบอกว่า
Wallpaper
เนี่ยหลุดออกมาแล้วถ้าหลุดออกมาแล้วทำไงคราวนี้เราอยู่โหมดเสียงอื่นแล้วให้กดปุ่มเพิ่มเสียงใหม่
สั้น
นี่คราวนี้อยู่โหมดสั่นแล้วเนี่ย แล้วผมก็เนี่ย
สั้นปุ่มหน้าต่างตัวควบคุมระดับเสียงสื่อ
ปุ๊บ
86% การสั้นปุ่ม
ตอนนี้เป็นสั่นแล้วผมต้องเคาะไปอีก และคราวนี้ถ้าเรากดปุ่มเพิ่มเสียงอีกเขาก็จะไม่พูดแล้วทีนี้ว่าสั่น
เสียงเรียกเข้าแบบปิดเสียง
เนี่ยตอนนี้เสียงได้เข้าแบบปิดเสียงแล้วเนี่ย ผมก็ต้อง
ปิด 60% สื่อปิดเสียงปุ่ม
แตะไปจนเจอคำว่าปิดเสียงแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง ก็จะเป็นโหมดที่เขาบอกว่า เสียงได้เข้าแบบส่งเสียง
ปรับระดับเสียงของเพลง
เนี่ยครับ เดี๋ยวปุ๊บ
Wallpaper หน้าต่าง Quick Step
ปุ๊บ ปุ๊บ
ทำให้ส่งเสียงปุ่มหน้าต่างตัวควบคุมระดับเสียงการเข้าถึงปรับระดับเสียงของการช่วยปฏิเสธปิดหน้าจอ
นี่ เนี่ยเราต้องแตะ ให้โดน เขาจะบอกว่าเมนูของเราเป็นทำให้ส่งเสียงดังนั้นถ้าใครไม่ค่อยคล่องด้านเวลาแตะด้านข้างหน้าจอขอบขวาเนี่ยให้ไปที่การตั้งค่าให้ไปที่โปรไฟล์เสียงแล้วก็ปัดขวาไปจนเจอคำว่าทั่วไปพอเจอคำว่าทั่วไปปุ๊บปัดขวาทีนึงเขาบอกไม่ได้เลือกอยู่นะครับให้เคาะเข้าไปเลยก็จะเป็นโหมดเปิดเสียงหรือทำให้ส่งเสียงปกติหรือจริงๆถ้าใครอยู่โหมดปิดเสียงหรือทำโหมดสั่นอยู่นะครับเข้าไปในการตั้งค่าแล้วตัวแรกเลยครับเขาจะบอกว่าปิดเสียงอยู่ให้เคาะเข้าไปแล้วปัดไปที่คำว่าเปิดเสียงเคาะได้เลยคราวนี้คุณก็จะสามารถใช้ True Push to Talk หรือ Android รุ่นอื่นๆก็นำไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับการปรับโหมดคืออาจจะไม่เหมือนกันทุกรุ่นแต่พอดีมีช่วงนี้มีเพื่อนๆใช้งาน True Push to Talk Gen 3 กันหลายๆท่านก็นำทิปเทคนิคมาฝากกันนะครับกับผมนายหมอคอมจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบและ รู้สึกว่ามีประโยชน์ก็ บอกต่อกับเพื่อนว่าในสายด่วนข่าวสารความรู้1414ในแท็บทูริสและช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube 1414 plus Facebook 1414 plus มีความรู้ดีๆอย่างนี้จากทางทีมงาน 1414 plus ผม นายหมอคอมจากบริการหมอคอม 1414 plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม